رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ iBank รอมฎอนสัมพันธ์ปีสามกับผมบรรซูรนะครับซึ่งแน่นอนเหลือเกินครับตลอดเดือนรอมฎอนนะฮะเราจะได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินอิสลามโดยเฉพาะการให้บริการของธนาคารอิสลามที่เชื่อมโยงกับธุรกรรมทางการเงินและเรื่องราววันนี้นะเรายังคงได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะที่ปรึกษาชะรีอะห์นะครับด้านศาสนาของธนาคารอิสลามนะครับท่านอาจารย์อนัส อมาตยกุลจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับผม ท่านอาจารย์ครับถ้าพูดถึงมาในมุมของชัดเจนเลยว่าผลิตภัณฑ์ของ iBank หรือธนาคารอิสลามที่เพื่อพี่น้องมุสลิมและไม่ใช่เฉพาะมุสลิมและเพื่อทุกๆคนอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงว่ามันเพื่อทุกๆคนอย่างไรบ้างและมีผลิตภัณฑ์อย่างไรบ้าง
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะดุผลิตภัณฑ์ของธนาคารอิสลามเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นมาจากออกแบบขึ้นมาจากการมองดูผลิตภัณฑ์ในตลาดก่อน
อืม
เพื่อให้เดินไปร่วมสมัยเขามีอะไรเราก็มี
ครับ อืม
เข้าใจนะครับเหมือนกับในในร้านสะดวกซื้อนะ
ครับ
มีอาหารคล้ายๆกันนะมีพวกไส้กรอกอะไรเงี้ยเขามีเราก็มีแต่อันนี้ฮาลาล
อืม อืม
ก่อนที่จะไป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 อุ่นไปอบอะไรนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่แพ็กเกจที่ทำมาเนี้ยอันนี้ไม่ฮาลาลอันนี้ฮาลาล
อืม
เพื่อให้ผู้บริโภคมีทางเลือกและก้าวเดินไปร่วมกันในสมัยเดียวกัน
อืม
ดังนั้นในในธุรกรรมทางการเงินที่อำนวยความสะดวกโดยดีไซน์ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆมากับลูกค้าหลากหลายเนี่ยที่นำไปในช่องทางต่างๆเนี่ยธนาคารอิสลามก็ให้แบบเดียวกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นฝ่ายชะรีอะห์และทั้งผู้บริหารและก็ฝ่ายชะรีอะห์และก็พนักงานตึกทุกระดับเนี่ยจึงร่วมกันที่จะขับเคลื่อน
อืม
ผลิตภัณฑ์ธนาคารซึ่งซึ่งแต่ละฝ่ายร่วมกันคิดแล้วก็ผ่านการกลั่นกรองทั้งจากฝ่ายชะรีอะห์และก็บอร์ดชะรีอะห์ที่ปรึกษาเองแล้วเนี่ย
ฝ่ายผลิตภัณฑ์ชะรีอะห์
ผลิตภัณฑ์ชะรีอะห์เป็นผู้ดูเป็นผู้คิดว่า
ครับ ครับ
ว่าควรจะมีอะไรในสังคมที่เป็นผลิตภัณฑ์ให้ทัดเทียม
อืม
ให้ความสะดวกต่อลูกค้านะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยสิ่งนี้จึงกลั่นกรองกลั่นกรองออกมาจากกลั่นกรองออกมาจากหนึ่งก็คือ ความสะอาดบริสุทธิ์
อืม
ที่ผลิตภัณฑ์นั้น จะไม่เจือปนดอกเบี้ย
ครับ
ผลิตภัณฑ์นั้นจะไม่เจือปนมลทิน ซึ่งมลทินเนี่ยทั้งการ ฉ้อฉล หรือการเอารัดเอาเปรียบ หรือการเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์
อืม
และไม่ ทำลายสังคมเป็นหลักประกันแก่สังคมนี่คือตัว product ชิ้นหนึ่ง
ครับ
ด้วยเหตุนี้หากมุสลิมมาใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวอะไรก็ตามที่มีอยู่มากมายหลากหลายเนี่ยนะครับ ด้วยนิยะเจตนาที่ต้องการนำตัวเองนำทรัพย์สินของตัวเองและผลประโยชน์อันจะได้รับ ไปสู่ความบริสุทธิ์สะอาดนี้เขาย่อมได้รับบุญครับกุศลผลบุญ
อืม
และสิ่งนี้เป็นการที่ทำให้ ธุรกรรมทางการเงินของอัลเลาะห์ตะอาลาธุรกรรมทางการเงินที่เป็นชะรีอะห์อิสลามียะห์ สามารถดำรงอยู่ในสังคมได้
อืม
ไม่ล้มหายตายจากไป
อืม
เขาได้ช่วยเหลือศาสนาของอัลเลาะห์
อืม
เราต้องการช่วยเหลือปาเลสไตน์เราต้องการช่วยเหลืออันกุดส์จะเรียกอันกุดุสอันกุดส์อะไรก็แล้วแต่เยรูซาเล็มเราต้องการช่วยเหลือพี่น้องที่นู่นที่นี่ต่างๆ เพื่อให้ศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาดำรงอยู่ได้
อืม
แต่อันนี้ก็เป็นศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ
นี่ก็เป็นส่วนอันสำคัญในศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลา ขณะเดียวกันหากประเทศไทย ยังคงใช้ชะรีอะห์ของอัลเลาะห์ตะอาลาในธุรกรรมทางการเงินอยู่ได้
อืม
นี่เป็นบารักัตและสิริมงคลที่โปรยปลายลงมาบนหน้าแผ่นดินไทย
อืม
และเป็นเกียรติยศและเป็นศักดิ์ศรีของมุสลิมในประเทศไทย
อืม
เพราะว่าในประเทศมุสลิมที่เป็นสมาชิก โอ ไอ ซี เนี่ย จำนวนมากไม่มีธนาคารอิสลามครับ
อืม
ทั้งๆที่เป็นประเทศมุสลิม
อืม
มีพลเมืองมุสลิมส่วนใหญ่ไม่มีธนาคารอิสลามเพราะเพิ่งจะผ่านพ้นจากการเป็น
อืม
เมืองขึ้นตะวันตกมา ซึ่งเขาห้ามทำธนาคาร
อืม
แต่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานเนียมัตสิ่งนี้มาอย่ากุฟรอนเนียมะ อย่าปฏิเสธเนียมัตของอัลเลาะห์ตะอาลา
อืม
เราจะกลายเป็นหนึ่งในบรรดาผู้คนที่ปฏิเสธเนียมัตของอัลเลาะห์ในเมื่อผู้คนมุสลิมในประเทศมุสลิมเป็นสมาชิก โอ ไอ ซี ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ประเทศ กว่าครึ่งไม่มีธนาคารครับแต่เขาโหยหาธนาคารอิสลามของอัลเลาะห์ตะอาลาโหยหาชะรีอะห์อัลเลาะห์ตะอาลา
อืม อืม อืม
เขาต้องการใช้เขาได้ผลบุญเขาไม่มีที่ใช้แต่เขาได้ผลบุญ
อืม
ทุกครั้งที่เขาไปใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ไม่ใช่ชะรีอะห์เขาได้ผลบุญเพราะเขาไม่มีตัวเลือก
อืม
แต่เรา
ครับ
นี่ไง
<chuckles> เรา
ประตูบุญอยู่ตรงนี้ไง
ประตูบนอยู่นี้
อยู่ตรงที่ข้างหน้าเรามีตัวเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ฮาลาล
อืม อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ชะรีอะห์
ครับ
กับผลิตภัณฑ์ที่ฮาลาลและผลิตภัณฑ์ที่ชะรีอะห์
ครับ
เราเลือกไหม
อืม
การเลือกของเราคืออามัลของเรา
อืม
การเลือกที่มาจากนิยัตนิยัตของเรานิยัตนั้นเป็นนิยัตอันบริสุทธิ์
ครับ
เป็นความตักวาเป็นการช่วยเหลืออัลเลาะห์ตะอาลาขณะเดียวกันสำหรับลูกค้าที่ไม่ใช่มุสลิม
อืม ครับ
ธนาคารนี้ ไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์
อืม
ธนาคารนี้ คุ้มครอง ทั้งทรัพย์ นะไม่ให้ละเมิดในทรัพย์ และก็ไม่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 ทำลายสังคมที่ให้ให้สินเชื่อไปลงเหล้าลงเบียร์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการใช้ ธุรกรรมทางการเงินและผลิตภัณฑ์ธนาคารอิสลามนั้นเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์อันเป็นกุศล ผลิตภัณฑ์ที่ชอบด้วยหลักธรรมะ การเข้ามาใช้ ผลิตภัณฑ์ธนาคารอิสลามของท่านที่ไม่ใช่มุสลิมนั้น ท่านก็ได้กุศลไปตามนัยยะของท่านด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธนาคารที่ทำไมวันนี้ถึงบอกว่ามันคือผลิตภัณฑ์ธนาคารสำหรับพี่น้องมุสลิมและไม่ใช่แค่นั้นก็คือ ทุกๆคนชาวไทยมุสลิมชาวพี่น้องชาวพุทธทุกศาสนาก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้แทบทั้งสิ้นเลยนะครับก็วันนี้รวมถึงณวันนี้เนี่ยธนาคารเองก็มีอีกหนึ่งช่องทางช่องทางซะกาตด้วยนะฮะเป็นช่องทางซะกาตด้วยก็คงจะทำให้พี่น้องเนี่ยได้มีหลากหลายบริการที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ตั้งใจมามอบให้กับทุกๆคนจริงๆนะครับวันนี้รายการ
อ่าครับครับครับ
iBank รอมฎอนสัมพันธ์ปีสามคงต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงจะซักกัลลอฮุคอยเรานะครับท่านอาจารย์นะครับโอกาสหน้าคงได้กลับมาพบกันนะครับอินชาอัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان.
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ขอเชิญพี่น้องชาวมุสลิมร่วมจ่ายซะกาตในเดือนรอมฎอน ผ่านบัญชีซะกาตธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด เจ็ด เก้า เก้า หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งสามศูนย์สอง การจ่ายซะกาตหรือการให้ทานจะทำให้ทรัพย์สินของท่านเพิ่มพูน ยิ่งกว่าจะทำให้ทรัพย์สินของท่านลดน้อยลง รายงานโดยอิหม่ามบุคอรี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ต้องขอสุกูต่อพระองค์ที่ให้ชาวมุสลิมทั่วโลกได้พบเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเดือนอันประเสริฐยิ่ง เป็นเดือนสำคัญที่พี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกได้น้อมจิตอันบริสุทธิ์ ที่บริบูรณ์ไปด้วยคุณงามความดี ยึดถือปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ด้วยการปฏิบัติศาสนกิจ ถือศีลอด ศึกษาอัลกุรอาน และบริจาคทาน เพื่อเพิ่มพูนคุณธรรม และคุณงามความดี ในจิตใจของผู้ปฏิบัติถวายแต่พระองค์อัลเลาะห์ และเพื่อความสุขในชีวิตของพี่น้องชาวมุสลิมทั้งมวล ผมในนามธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ไอแบงก์ ขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังท่านพี่น้องชาวมุสลิมทั้งหลาย และขอดุอาให้ท่านทั้งหลายได้รับรอห์มัตและริสกี มีสุขภาพที่ดี ขอให้องค์พระผู้อภิบาลได้โปรดอำนวยพรอันประเสริฐให้ท่าน และพี่น้องชาวไทยมุสลิมทุกคน จงประสบแด่ความสุขสวัสดี มีความจำเริญ รุ่งเรือง ได้ทำอิบาดะห์ทั้งวาญิบและสุนนะห์ โดยครบถ้วนตามที่ได้ตั้งเนียดไว้ เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีสันติสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ผมขออวยพรให้พี่น้องมุสลิมทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์ มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง เพื่อการประกอบศาสนกิจ การถือศีลอดให้ได้บรรลุผลสำเร็จตามหลักคำสอนศาสนา และขอให้ผลแห่งการบำเพ็ญตน ส่งเสริมให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ และสำเร็จผลในสิ่งอันพึงปรารถนาโดยทั่วกัน